หนังสือเสียงมารานาธาองค์พระผู้เป็นเจ้าเสด็จมาเถิด
ฤทธิ์อำนาจของพระคริสต์เท่านั้นที่สามารถเปลี่ยนแปลงภายในจิตใจและความคิด ทุกคนที่จะมีส่วนร่วมชีวิตใหม่กับพระองค์ในอาณาจักรของพระเจ้าจะต้องมีประสบการณ์นี้ ในการปรนนิบัติพระองค์อย่างถูกต้อง เราจะต้องเกิดใหม่โดยพระวิญญาณของพระเจ้า สิ่งนี้จะชำระจิตใจและเปลี่ยนความคิดใหม่ และให้เรามีศักยภาพใหม่ในการรู้จักและรักพระเจ้าทำให้เรามีความเต็มใจที่จะเชื่อฟังทุกสิ่งที่พระองค์ทรงกำหนดให้ทำ นี่คือการนมัสการแท้
วัตถุประสงค์ของรายการนี้มันมีมากกว่าแค่หนังสือเสียงของเอเลนไวท์อีกเล่มหนึ่งนะครับแต่มันเป็นรายการที่จะส่งเสริมการใช้เวลาฟังพระสุรเสียงของพระเจ้าที่ตรัสกับเรา เมื่อเรามาติดสนิทกับพระองค์ด้วยการนมัสการเฝ้าเดี่ยวเหมือนกับที่พระเยซูทรงใช้เวลาอยู่กับพระบิดาตามลำพังนะครับซึ่งผู้ติดตามพระองค์ทั้งหลายเติบโตได้ก็ด้วยการใช้เวลานมัสการเฝ้าเดี่ยวกับพระองค์นะครับ ในขณะที่เราอ่านหรือฟังเนี่ยให้คำถามเหล่านี้อยู่ในหัวของเราเพื่อจะได้หาคำตอบได้ในระหว่างที่เรากำลังอ่านอยู่นะครับ เป็น3คำถามที่เราควรถามตนเองทุกวันเมื่อฟังพระเจ้าตรัส คำถามที่1ข้อพระคัมภีร์นั้นพูดไว้อย่างไร คำถามที่2มีบทเรียนเหมาะสมประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันของเราอย่างไร คำถามที่3เราได้เห็นอุปนิสัยของพระเจ้าอย่างไร เอาละครับให้เรามาอธิษฐานขอให้พระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเราและช่วยให้เราเข้าใจในถ้อยคำของพระองค์นะครับพระธรรมสดุดีบทที่119ข้อ18บอกว่าโอ้ข้าแต่พระบิดาเจ้า ขอทรงเปิดตาของข้าพระองค์เพื่อข้าพระองค์จะได้เห็นสิ่งมหัศจรรย์จากพระราชบัญญัติของพระองค์ในนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน จิตใจของฉันยึดมั่นกับพระศาลาทิ้งความเพลิดเพลิน ที่กางเขนนั้นฉันขอสรรเสริญเยินพระผู้ยกโทษทัน ฉันสรรเสริญเมื่อเดินทางชีวิตสรรเสริญพระคริสต์สรรเสริญพระเจ้าฉันสรรเสริญเมื่อเดินทางชีวิตพระคริสต์ท่านยกภาระฉันไป ทุกวันฉันพบกับความมืดมัวอย่ากลัวพระตรัสกับฉัน เมื่อมีความกลัวเราอธิษฐานภาระนั้นพลันหายไป ฉันสรรเสริญเมื่อเดินทางชีวิตสรรเสริญพระคริสต์สรรเสริญพระเจ้าฉันสรรเสริญเมื่อเดินทางชีวิตพระคริสต์ท่านยกภาระฉันไป พระคริสต์บอกความรักของพระเจ้าว่าพระทรงเฝ้ารักษา บนสวรรค์ฉันมีองค์ราชาประทานทรัพย์สิ่งแก่ฉัน ฉันสรรเสริญเมื่อเดินทางชีวิตสรรเสริญพระคริสต์สรรเสริญพระเจ้าฉันสรรเสริญเมื่อเดินทางชีวิตพระคริสต์ท่านยกภาระฉันไป เมื่อฉันหันกลับมาหาพระคริสต์ดวงจิตพบคำสัญญา พระหัตถ์ทรงฤทธิ์คุ้มครองรักษาและรับภาระฉันไป ฉันสรรเสริญเมื่อเดินทางชีวิตสรรเสริญพระคริสต์สรรเสริญพระเจ้าฉันสรรเสริญเมื่อเดินทางชีวิตพระคริสต์ท่านยกภาระฉันไป พระคริสต์ท่านยกภาระฉันไป
11 มกราคม เร่งวันเสด็จกลับมาของพระผู้เป็นเจ้าของเรา เพราะว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงให้เป็นไปตามพระดำรัสของพระองค์โดยเร็วพลันบนแผ่นดินโลก โรมบทที่ 9 ข้อ 28 ในการพยากรณ์ถึงเรื่องของการทำลายกรุงเยรูซาเล็มนั้น พระคริสต์ตรัสว่า ความรักของคนจำนวนมากจะเยือกเย็นลงเพราะความอธรรมแผ่กว้างออกไป แต่ผู้ที่สู้ทนจนถึงที่สุดจะได้รับการช่วยให้รอด ข่าวประเสริฐเรื่องแผ่นดินของพระเจ้านี้จะถูกประกาศไปทั่วโลก ให้เป็นคำพยานแก่บรรดาประชาชาติแล้วที่สุดปลายจะมาถึง คำพยากรณ์นี้เกิดขึ้นอีกครั้งตามที่บอกไว้ล่วงหน้า ความชั่วอย่างดกดื่นของมนุษย์ในสมัยนั้นจะเกิดขึ้นอีกในยุคนี้ และคำทำนายเรื่องการประกาศข่าวประเสริฐก็จะสำเร็จบริบูรณ์เช่นเดียวกัน ก่อนกรุงเยรูซาเล็มแตกอัครทูตเปาโลเขียนภายใต้การทรงดลใจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ไว้ว่า ข่าวประเสริฐที่ท่านได้ยินซึ่งได้ประกาศแก่มนุษย์ทุกคนทั่วใต้ฟ้าโคโลสีบทที่1ข้อ23ดังนั้นในเวลานี้ก่อนที่บุตรมนุษย์จะเสด็จมา จะต้องประกาศข่าวประเสริฐอันเป็นอมตะแก่ชนชาวโลกทั้งปวง ให้แก่ชนทุกประชาชาติทุกเผ่าทุกภาษาและทุกชนชาติวิวรณ์บทที่14ข้อ6ข้อ14พระเจ้าทรงกำหนดวันหนึ่งไว้แล้ว ในวันนั้นพระองค์จะทรงพิพากษาโลกกิจการบทที่17ข้อ31พระคริสต์ตรัสให้เราทราบว่าวันนั้นจะเริ่มต้นขึ้นเมื่อไหร่ พระองค์ไม่ได้ตรัสว่ามนุษย์ทุกคนในโลกจะกลับใจใหม่แต่ข่าวประเสริฐเรื่องแผ่นดินของพระเจ้านี้จะถูกประกาศไปทั่วโลกให้เป็นคำพยานแก่บรรดาประชาชาติแล้วที่สุดปลายจะมาถึง การประกาศข่าวประเสริฐไปยังโลกทำให้เรามีอำนาจที่จะเร่งวันเสด็จกลับมาของพระเจ้าให้เร็ว เราไม่เพียงคอยเฝ้าให้วันของพระเจ้ามาถึง แต่เราต้องเร่งให้วันนั้นมาถึงให้เร็วด้วย 2 เปโตรบทที่ 3 ข้อ 12 หากคริสตจักรของพระคริสต์ทำงานตามที่พระองค์ทรงมอบหมายแล้ว มนุษย์ทั่วทั้งโลกก็จะรับคำเตือนแล้ว และพระเยซูคริสต์ก็จะเสด็จกลับมายังแผ่นดินโลกด้วยฤทธานุภาพและสง่าราศีอันรุ่งเรือง เป็นเพราะความไม่เชื่อ ความลุ่มหลงของโลก การไม่อุทิศตัว ความขัดแย้งในหมู่คนที่อ้างว่าเป็นประชากรของพระเจ้า ทำให้เรายังอยู่ในโลกแห่งความบาป และความทุกโศกนานนับหลายปีแล้ว เราอาจต้องอยู่ในโลกนี้อีกหลายปี เพราะการไม่เชื่อฟังเหมือนชนชาติอิสราเอลที่เคยประพฤติ เพื่อเห็นแก่พระคริสต์ประชากรของพระองค์ไม่ควรทำบาปเพิ่ม โดยการกล่าวหาพระเจ้าด้วยผลที่เกิดจากการกระทำผิดของพวกเขาเอง
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ถ้าท่านประสงค์ที่จะได้หนังสือเฝ้าเดี่ยวมารานาธาสำหรับเดือนมกราคมนะครับ ท่านก็จะเขียนมาขอได้ที่อีเมลข้างล่างนี้นะครับ โดยเขียนชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ พร้อมระบุว่าจะเอาฉบับภาษาไทยหรือฉบับไทยอังกฤษนะครับ แล้วเราจะส่งไปให้ครับ ครับเขียนมาขอหนังสือนมัสการประจำวันมารานาธาเดือนต่อเดือนได้จากอีเมลที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับ
เอาละครับ ให้เรามาอธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า ข้าพระองค์เชื่อว่าพระองค์ทรงสิ้นพระชนเพื่อไถ่ชีวิตของข้า ถ้าพระองค์เห็นคุณค่าของชีวิตข้าพระองค์มากขนาดนั้น ที่จะยอมสิ้นพระชนเพื่อไถ่ชีวิตข้า ข้าพระองค์ก็จะน้อมรับ ข้าจะมอบชีวิตและทุกสิ่งทุกอย่าง รวมไปถึงความอ่อนแอของข้าพระองค์ไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ ในนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
อย่าลืมวันสะบาโต พระเจ้าพระบุตรทรงตั้ง เป็นเด่นใน7 วันยา พลัง พระทรงสั่งอวยพระพร ทรงขอให้โลาเว้นการงานรวมชื่นบานสาโมสร ชมธรรมชาติแสงเรืองอ่อนสาธรมาจากเบื้องบน เชิญมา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 รับพรสาบาโต เชิญมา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 รับพรสาบาโต สาบาโตจงรักษา วันนี้บูชาพระกร พระทรงวางหนทางให้ จรเป็นบัญชรแห่งชีวิต แม้นเราเพียงเคียงข้างย่างเดินดำเนินตามพระลิขิต พระผู้ไทยให้นำชีวิตไหลเป็นนิจนิรันดร เชิญมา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 รับพรสาบาโต เชิญมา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 รับพรสาบาโต วันแห่งความรักษา สิทธิ์สมขีดดังจิตประสงค์จงมานมัสการพระองค์ผู้ทรงเป็นยอดสหาย โอพระเยซูผู้ล้ำเลิศทั้งประเสริฐและเมตตา ทรงให้คำมั่นและสัญญาแก่บรรดาสาธุชน เชิญมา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 รับพรสาบาโต เชิญมาเชิญมาเชิญมาเชิญ
มารับพรสะบาโต